ถ้าข้างหน้าก็ไปข้างหน้าเออนั่นนั่น
นั่นเห็นบ่ได้แล้วก็ไปตะวัดไปไหมไปข้างหน้าไปไปข้างหน้า
นี่ก็เจ๋งเหรอ
ไป สวัสดีครับ แจ๋วบ่ Story in Japan ครับ ผมดีใจหลายๆนะครับ ที่ทุกคนกำลังเบิ่งคลิปผมอยู่ในตอนนี้ครับ มื้อนี้นะครับ ผมก็สิพาทุกคนไป ร้านมือสองครับ ไปหาเลาะเล่นร้านมือสองญี่ปุ่นครับว่ามันเป็นจั่งใดครับ แล้วก็สิพาทุกคนไปซื้อขนมครับ ว่าร้านขายขนมญี่ปุ่นเป็นจั่งใดครับ เพราะว่าอ้ายสองคนอยู่ห้องที่เขาเจ้าพักอยู่ห้องนี้ครับ เขาเจ้าสิ กลับไทยแล้วครับ วันที่17เขาเจ้าก็เลยสิซื้อขนมไปฝากลูกฝากหลานเขาเจ้านะครับ มีลูกไป
ลูกบ่มี
มีลูกไป
ลูกบ่มีเมียก็บ่มี
เมียก็บ่มี แม่นบ่
ฝากหลานก็พอแล้ว
ฝากหลานบ่อ๋อเสียเครดิตเบิดเลย
เสีย
เสียเบิดเลยว่าซั่นว่าฝากลูกฝากหลาน นะครับ ตอนนี้รอคนละขับอยู่ครับ คนขับรถนะครับอ้ายชายเพิ่นสิพาไปครับหมู่ผม บ่อยากขี่รถไฟนะครับ ถ้าขี่รถไฟไปมันอันตรายครับ ช่วงนี้โคโรนาอยู่ญี่ปุ่นก็ระบาดครับ ระบาดทุกมื้อนะครับ โอซาก้าจังหวัดเดียวก็ติดมื้อละประมาณ 300-400 แล้วครับ ตอนนี้ หลังจาก ปีใหม่นี่ก็สิเพิ่มขึ้นหลายครับ เพราะว่าทุกคนก็ออกไปเที่ยวหลายครับ บ้านหม่องผมพักอยู่ตอนนี้บ่แม่นห้องผมนะครับ ผมมาถ่ายอยู่ห้องอ้ายเขาเจ้าครับ ห้องผมบ่ทันได้พร้อมสิเปิดถ่ายให้ครับ เพราะว่ามันเป็นคฤหาสน์หรู100 ล้าน เดี๋ยวผม มันใหญ่เกินไปนะครับก็เลยบ่ทันได้ถ่ายมาให้เบิ่งอ้ายที่เขาเจ้าทำงานอันสีกลับนี้นะครับ เขาเจ้าบ่ได้มา เฮ็ดงานคือจั่งหมู่ผมนะครับ เขาเจ้ามาแบบในวีซ่าศึกษาดูงานครับ บริษัทส่งมาศึกษาดูงานปีหนึ่งครับ แล้วเขาเจ้าจบปีหนึ่งแล้วเขาเจ้าก็สิเข้าไปประจำการบริษัทเก่าเขาเจ้าครับอยู่ไทย
โอ้ยผมเรียน
ก็สิเรียนตำแหน่งเป็นอย่างนี้มาอยู่ปีหนึ่งแล้ว
บ่ได้เรียนหยังคือเก่า
บ่ได้เรียนหยังเงินเดือนเงินหยัง
เงินเดือนก็คือเก่า
คือเก่า
ยังบ่พิจารณาอยู่
ยังบ่ได้พิจารณา
ว่ากัน <laughs> เข้าไปเป็นลูกน้องเขาคือเก่า
ก็ไม่เป็นลูกน้องเขาก็ สิได้เป็นโฟร์แมนของเขาเจ้าอยู่หรอก ครับตอนนี้ก็รอคนมารับครับผม ตอนนี้ลูกพี่ก็มารับแล้วนะครับ มีของเล่นมาให้เล่นพร้อมครับ
มันยากหรือเปล่า ไม่ได้ง่ายเลย
ของเล่นเขาเจ้าเอิ้นหยังบุครับ ผมก็บ่รู้ผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์ได้นะครับ มือ
มาไทยรัฐ
เดี๋ยวผมสิลองเล่นเบิ่งครับว่าผมสิเล่นได้บ่นะครับ
สปีดแล้วพี่
ปีถ้ามันไม่ได้
มันขู่ขาเนี่ย
ถูกขาเลย
ขึ้นเนินแล้วก็ขึ้นเนินได้ดิ
ต้องสปีดขึ้นเนินไหม
เออมันขู่ขาเกินว่ะพี่
เออขู่ขามากเลย
แต่ว่ามันขู่ขาด้วยนี่ขี่ไง มันแห้งปานนั้นติ
โอ้แรงเนี่ย
ต้องพุ่งไปข้างหน้าเลย
โอ้แห้งอยู่แต่ว่าแบตเป็นระเบิดเร็วเนาะ
2 ชั่วโมง อย่างกับเซียน
พี่เอาดีๆพี่เอาดีๆนะ
มาต้องลอง
เอาดีๆเอาดีๆ
ขออนุญาตปะวันนี้พี่อัด
ลองดู
มันเป็นปุ่มยังไงอ่ะ
ก็ต้องกดอย่างยากเลยเหยียบเลย
อันนี้ไม่มีปุ่มก็เลยใช้ balance เนี่ยแหละ ถ้าอย่างนี้ก็ถอยหลังเลย
เฮ้ย
ถ้าลงไปเช้า
เป็นพี่ป๊อปป่ะพี่ไหม
โอ้ยหัว
หัวแตกอีนี่เจ็บ
ลงไม่ค่อยลงไม่ค่อย เอาว่าเอาล่างไปไหม
ขึ้นเท้าแดงก็ได้นะ
คนเซียนเขาสิเล่นให้เบิ่งนะ
นิ้วสิไปใส่
หัวแตก
อาศัยกลางขางหัว
ปุ่มไปใส่ไหนใส่บอกว่าปุ่มอ่ะ
ไม่มีปุ่ม
จังหวะนี้แหละครับ
เออนั่นแหละขึ้นได้
ขึ้นยางเสียนขึ้นยางเสียน
คือโดดย่อยเลย
เอาเหรียญใหญ่เลย
บ่ยาก
ขึ้นบ้านถนัด
อ๋อ
เขาต้องมาลาดตัวเด้นั่นเห็นบ่
อ๋อใช่ใช่ เออถ้าข้างหน้าก็ไปข้างหน้าเออนั่นนั่น
นั่นเห็นบ่ได้แล้วก็ไปตะวัดไปไหมไปข้างหน้าไปไปข้างหน้า
โอ้
นิ้วก็เจ๋งเหรอ
ไป โอ้
ไปทางไหนก็เรียนหมุนเลยล่ะ
ลองไปลองไป ลองไป
ไอ้แจ็คร้องไอ้แจ็คร้อง
ถอยหน้าถอยหลังอยู่
ลองไปลองไป
ไปขนาดได้
ของเล่นครับเราซื้อ
ขึ้นข้างไหนก็ได้ขึ้นฝั่ง
ไม่ลูกเราครับ เราซื้อไม่ลูกแต่ว่าลูกเล่นบ่ได้ครับก็เลยเป็นของเล่นของหมู่ผมไปก่อนครับ
กระโดดข้างอะไรกัน
ได้อยู่ได้อยู่
ซ้อมต่อไป
โอ้บ่ปล่อยมือ บ่ปล่อยมือแหมเอา
คู่ขาผมบอกเพื่อจะไหนวะ
มันกูขานี่ถ้าพี่กินนี่ขึ้นง่ายได้นี่
ไปแล้วดูขึ้นเงินดู
หมุนโชว์หมุนโชว์หน่อย หมุนโชว์หน่อยเออ
เอากูไปหาหมอเนี่ย
นะครับทุกคน แล้วหมูพงกะสิพาไป ร้านมือสองครับ มาถึงแล้วครับผมร้านมือสองเดี๋ยวสิพาเขาไปทัวร์ครับ
แต่เขาเปิดประตูให้พี่
นั่งก่อนกูว่า
เพิ่งเอารถ
เดี๋ยวจะพาเข้าไปทัวร์ร้านมือสองครับผมมาถึงแล้ว เข้ามาแล้วนะครับทุกคน มาเบิ่งโทรศัพท์มือสองก่อนครับแต่ว่าก็บ่ได้ซื้อดอกแต่ว่ามาเบิ่งซื่อๆครับ พวก iPhone ขายมือสอง เอาขึ้นไปข้างบนปะ
ทั้งผมต้องเอียงเขาก็บ่ยางออมข้างล่าง
พวกซีดี มีแผ่นเกมมีห้องน้ำตอนนี้ผมก็เข้ามาในร้านแล้วนะครับมาเบิ่งหม่องโซนของพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าครับเพราะว่าเดือนหน้าผมมีแผนที่จะ
นี่ไงใบหก
ย้ายหอพักครับก็เลยว่ามาเบิ่งว่าราคามือสองนะกับราคามือหนึ่งมันแตกต่างกันปานใดครับ สำหรับ ร้านมือสองของนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับก็สิมีประมาณนี้ครับมีพวกตู้เย็น
ตัวมันหลาย ทำนี่บอกประมาณนี้ประมาณนี้
มีไมโครเวฟมีโซฟา ครับข้างหลังผม เคยมาแล้วครับเที่ยหนึ่ง แต่ว่าบ่ทันได้ย่างเบิ่งทั่วอยู่ครับว่ามีหยังแหน่ ตู้เย็นถูกมากครับทุกคนประมาณ 6,000 ไทยครับ ถ้าไปซื้อมือใหม่ก็สิประมาณ 15,000 16,000 ครับ ตู้เย็นใส่ประมาณนี้นะครับ มีลำโพงมีกีตาร์ขายพร้อมทุกคน
เสียที่ตา
ไอ้แจ็คสนใจตัวใด
มาเชลเฟนเดอร์ถึง
มาเชลยี่ห้อดังบอกมาเชล
นี่ไง
ผมมาเชียว
6,000 ไทย
อันนี้ก็ถือว่าถือก็ได้นี่ของเฟนเดอร์
ประมาณ 10,000 มันปีเท่าไหร่มันก็เขียนบอกอยู่เลยว่าปีเท่าไหร่
อันนี้ก็ของมาเชล ข้างในน่ะมันของมาเชลหลายกว่าเนาะ
ครับตอนนี้ผมก็อยู่ในโซนเสื้อผ้ามือสองครับ การที่ใช้ชีวิตอยู่ญี่ปุ่นนะครับหมู่ผมส่วนมากผมก็ซื้อเสื้อผ้ามือสองใส่ครับ เพราะว่าคุณภาพมันยังดีอยู่ครับแล้วก็ราคาถูกพร้อมครับถ้าผมไปซื้อมือแรกสิก็ ตัวละประมาณ 3-4 พันไทยครับถ้ามาซื้ออยู่ร้านมือสองก็สิตัวละประมาณ 1,000 ไทยครับก็สามารถประหยัดเงินได้เยอะครับ ตอนนี้หมู่ผมก็ทัวร์ร้านมือสองเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปหมู่ผมสิไป ร้านขายรองเท้าต่อครับเดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่งร้านขายรองเท้าครับ มาถึงแล้วนะครับทุกคนร้านขายรองเท้า ร้านนี้เป็นร้านขายรองเท้ามือใหม่นะครับมี แบบรองเท้าทุกยี่ห้อขายเลยครับ ผมกลับมาย่างเล่น ไอ้แจ็คแล้วว่าเราอยากซื้อรองเท้า เราสิกลับบ้านแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาไทยเบิ่งบรรยากาศรอบๆนะครับ จัดเลยมักกูได้จัดเลย
แต่บ่แพงเลย
บ่แพงถือกว่าร้านข้างนอก ถือก็อยู่ช็อปหน่อย ไปได้เรียกถือว่าหลายๆก็ได้
มีหลายคู่แล้วไหม คันสิเอาอีกก็คือจะจั่งสิไปใส่จั่งใดนะเสื้อน่ะสี่คู่แล้วไหมเสื้อครับ หลายๆอยู่ตัว
พาเบิ่ง พาเบิ่งซื้อว่ามันถืกว่ามันถืกดีเลยพามา
เนี่ยซื้อไปยิ้มเลย
เพิ่นว่า
ฮะ
เป็นจั่งใดครับทุกคนร้านขายรองเท้าญี่ปุ่น คลิปนี้ผมก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ตอนแรกผมว่าสิได้เว้าแต่ต้นคลิปนะครับ ว่าสิพาไปร้านขายขนมนะครับอยู่ญี่ปุ่นนะครับบ่ได้ไปแล้วนะครับ มันค่ำก็เลยสิพากันกลับครับผมก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผม ถ้าผู้ใดเบิ่งแล้วมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อให้เป็นกำลังใจเขียนคลิปใหม่ๆออกมาให้ทุกคนเบิ่งกันครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
แจ๋วบ่ Story in Japan Channel พี่5,000 เยน ผมซื้อต่อ5,000 เยน
ได้ได้ผมยังเล่นอยู่ ชอบเลย แล้วเวลาไปกลางทุ่งกลางแจ้งกับลูกเลยเล่นกับลูกกันสนุกเลยลูกเดินตาม เรา ไม่มาเล่นด้วยก็ได้มัน balance